ทุกคนรู้ไหมครับที่พัทยาเนี่ยเขามีสวนสนุกและสวนน้ำเปิดใหม่ล่าสุดที่ใช้งบในการทำกว่า 1,000 ล้านบาทเชียวนะ มันมาพร้อมกับความอลังการของเครื่องเล่นในธีมภาพยนตร์ดังต่างๆ ที่แรกของโลก ให้เราได้มาเล่นสไลเดอร์ไปพร้อมกับเจอกับดักผีและสารพัดสัตว์จากการ์ตูนเรื่องต่างๆ ได้ย้อนวัยกลับไปเหมือนเด็กอีกครั้งเลยล่ะครับแถมใครจะไปคิดล่ะครับว่าชาตินี้เนี่ยเราจะได้ลงไปนอนกอดน้องเสือตัวเป็นๆตัวใหญ่ ๆ แบบใกล้ชิดขนาดนี้น้องๆ น่ารักมากเลยครับ แถมได้ว้าร์ปมาเหมือนอยู่ญี่ปุ่นที่ร้านขนมหวานติดชายหาด ที่เราสามารถมองวิวทะเลได้จากหน้าร้านเลยนะ วิวแบบนี้โคตรชิลครับ และผมจะพาทุกคนไปเที่ยวทั้งหมดนี้ที่พัทยา เดินทางมาถึงแล้วทุกคน ตอนนี้อยู่ที่สัตหีบพัทยาชลบุรีนะครับ อยู่ที่สวนน้ำเขาบอกว่าเป็นสวนน้ำ1,000 ล้านเปิดใหม่ล่าสุดเลย เป็นของ Columbia Picture ไหนๆมาสวนน้ำทั้งทีแล้วก็ต้องเล่นน้ำเนาะวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวครับ เพราะว่าเรามากับน้องๆนะ น้องเมลพี่หมุย
อยากไปสไลเดอร์แล้วค่ะ
เข้ามาเราเจอโซนนี้ก่อนเลย Hotel Transylvania เป็นโซนเด็กนะครับ แล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยเข้ามาเจอ changing room คือที่เปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากัน แล้วก็เดี๋ยวพาไปดูว่าที่นี่จัดเป็นกี่โซน และแต่ละโซนเป็นธีมอะไรบ้าง ไปดูกันครับ ที่นี่ตั้งอยู่บนพื้นที่ 100 ไร่นะครับ ใช้งบประมาณในการลงทุนกว่า 1,000 ล้านบาท ทั้งในการก่อสร้างและการซื้อลิขสิทธิ์ของ Columbia Pictures มาเป็นสวนสนุก มาในธีมภาพยนตร์แห่งแรกในไทย และแห่งแรกในโลกอีกด้วย มาพร้อมกับความอลังการที่มีทั้งหมด 8 ธีมโซนจากภาพยนตร์ 8 เรื่อง มีเครื่องเล่นกว่า 100 อย่างครับ มาถึงปุ๊บนะ เราจะเจอกับโซน Hotel Transylvania ก่อน โซนนี้เนี่ยตัวละครเพียบเลย เนี่ยตัวนี้ท่านเคานต์แดคูลาเจ้าของโรงแรมใส่เสื้อสีเขียวเหมือนกันเลยเป็นไง เราเดินวนซ้ายมาเรื่อยๆนะครับก็จะเจอกับโซน Ghostbusters ที่โด่งดังมากๆในยุค 80 เชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยต้องเคยดู เป็นเรื่องราวของเหล่า Ghostbuster กลุ่มหนึ่งนะครับที่ออกไล่ล่าและจับวิญญาณภูตผีทั่วนิวยอร์กและที่อื่นๆทั่วโลกเลย ซึ่งโซนนี้เนี่ยมีเครื่องเล่น 3 แบบที่หยิบเอา character สุดน่ารักของเหล่าบรรดาผีในการ์ตูนมาใส่ในเครื่องเล่นนะครับ ทั้ง Slimer Speed Racer Proton Stream อันนี้เล่นได้ 4 คนนะ เล่นกันเป็นกลุ่มเป็นแก๊งได้เลย ส่วนอันสุดท้ายเนี่ยคือ Ghost Trap Adventure ก็ใครอยากได้ภาพสวยๆในอุโมงค์สไลเดอร์นะ ก็อย่าลืมหยิบกล้องมาถ่ายได้นะครับ ไปเราไปเล่นเครื่องเล่นกันฮะ
ไปเลย
วันนี้เป้าหมายของเรามี 2 ตัวที่ต้องเล่นให้ได้คือตัวจูแมนจี้กับตัว Ghostbuster แนะนำว่าต้องมากับเพื่อนมากับแก๊งมากับครอบครัวนะครับไป แต่แน่ตอนนี้เราอยู่ที่โซน Ghostbuster นะทุกคนตรงนี้ก็เป็นโซนเครื่องเล่นที่มีประมาณ 2 หรือ 3 รางให้เราเล่นเนี่ยแหละเมื่อกี้ไปเอาห่วงยางมาแล้ว แล้วก็มาไว้ที่เขานะเขาจะมีเป็นรอกเอาห่วงยางใหญ่ๆเนี่ยลากขึ้นไปข้างบนแล้วเราก็เดินขึ้นไปด้วยตัวเปล่า บรรเทาแรง นี่ แบบนี้ ระหว่าง Ghostbuster เนี้ยกับตัวเนี้ย
ทำแบบดูดิ
โอ้
เหมือนจริง
โอ้ ตรงนี้นะเขาบอกว่านั่งสูงสุดได้4 คนเรามา3 คนก็กำลังดีนะเดี๋ยวจัดตำแหน่งก่อนพร้อมไหม
ถ่ายยังไงดี
จบแล้วแรก มันจะมีแบบช่วงที่มันมืดเว้ยคือจริงๆมันไม่ได้แบบน่ากลัวอะไรมากแต่มันจะมีช่วงที่มืดที่ไม่รู้ว่าจะเจออะไรแต่ว่ามันก็ไม่ได้หมุนแรงหรือว่าไม่ได้หวาดเสียวขนาดนั้นไฮไลท์ของตรงนี้คือตอนที่มันลงมาตอนสุดท้ายแล้วที่มีแบบฉาย projection mapping
ใช่
ใช่เป็นรูปหนัง
ทั่วจักรวาล
ใช่ไปเล่นอันอื่นต่อ ใครที่ชอบซอมบี้เนี่ยก็มาต่อในโซน Zombie Land ไฮไลท์ที่นี่นะฮะคือ The Beast ครับ ที่ดิ่งลงมาจากความชันเกือบ 90 องศา และสูง 18 เมตร บอกได้เลยว่าเสียวและสนุกแน่นอน แต่ถ้าใครไม่อยากเปียกนะครับ ก็มีโซน The Emoji Movie Mini Golf นะครับ ตรงนี้เขาก็จำลองสนามกอล์ฟให้เราตีกอล์ฟฝ่าเครื่องกีดขวางต่างๆ เรียกได้ว่าพักจากการเปียกก็มาออกกำลังกายแขนกัน ยังมีโซนด้านในสุดนะครับ เป็นโซนของสายซิ่ง เรียกว่าโซน Bad Boys Race Club นะครับ จริงๆก็คือโกคาร์ทแหละ ก่อนลงสนามเนี่ยเขาก็จะมีพี่ staff คอย train ให้เรื่องวิธีการขับ และสัญญาณธงต่างๆนะครับ แล้วก็ให้เราใส่อุปกรณ์ safety และลงไปขับกันได้เลย แต่ถ้าใครนะไม่ชอบความเสียวความตื่นเต้น เป็นสายชิลๆเนี่ยก็ต้องโซนนี้เลยครับ Cloudy with a Chance of Meatballs เราจะได้ล่องห่วงยางลอยไปตามสายน้ำผ่านโซนอื่นๆทุกโซนนะครับ อันนี้เหมาะกับสายชิลหรือว่าใครที่มาเป็นครอบครัวพาลูกๆมาก็มาเล่นอันนี้ได้ นอกเหนือจากโซนเครื่องเล่นนะครับ ใครอยากพักสวนน้ำก็มีโซนขายเครื่องดื่มอาหารของทานเล่น และโซนที่นั่งในร่มพร้อมเก้าอี้ให้เราได้นอนพักเหนื่อยแบบชิลๆนะครับ มาถึงอีกหนึ่งโซนที่น่าสนใจครับ โซนจูแมนจี้ที่เต็มไปด้วยสารพัดสัตว์ต่างๆ ที่มีทั้งคิงคอง งู และเสือจากัวนะ เหมือนเราหลุดไปในโลกแห่งเกมพร้อมกับตัวละครในหนังเลยทุกคน เป็นเหมือนผจญภัยในแต่ละด่านที่เขาจะมีเครื่องเล่นทั้งหมด 3 ตัวนะครับ ทั้ง Viper Jungle Stampede และ Jaguar Mountain เครื่องนี้เนี่ยผมยกให้สนุกที่สุดในนี้เลย เพราะว่าพอดิ่งลงไปนะ มันจะหวิวมากเลยทุกคน feel เหมือนเราลอยอยู่ในอากาศนะ แล้วก็พุ่งมาขึ้นฟ้าอีกที โอ้โห สนุกแล้วก็เสียวมากๆครับ จูแมนจี้แล้ว เราไปหาสัตว์กันตะเข้ฮิปโป แรดแล้วก็
แรด
อันนี้แรด
ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะทุกคนไอจูแมนจี้เนี่ยก็มีอยู่3รางให้เล่น Jungle Sam Viper Jaguar Mountain นะครับ อ่ะเรามาเล่นให้หมดเลย3อันเดิน3รอบไหวไหมดูหายใจ ไหว มาคนเดียวเขาให้นั่งหน้านะครับขาขึ้นนะครับพี่ขาทีมงานไปเลยไป มือจัดเลย ว้าว
I told you that I never would. I told you I'd change. Even when I knew I never could, I know that I can't find nobody else good as you. I need you to stay, need you to stay.
เอา แล้ว
When I'm away from you, I miss your touch.
และนอกเหนือจากโซนเครื่องเล่นนะ ก็ยังมีโซน Surf Up ที่เหมือนจำลองการเล่นเซิร์ฟในทะเลขึ้นมานะครับ มือใหม่ก็สามารถเล่นได้นะ เพราะว่ามีคุณครูคอยประกบคอยสอนเราอยู่นะฮะรับรองว่าอันนี้เนี่ยสนุกแน่นอน ที่สำคัญเรามี mission กันด้วย มาเราจะไปเริ่มการแข่งขันกันนะฮะ ยกที่หนึ่งเดี๋ยวให้เมล
ใครจับเวลา
อ้าวหนูก่อนเหรอ
เริ่มก่อน
เราจะจับเวลาตอนที่คุณครูปล่อยมือโอเค
มา
I'd be fucked up if you can't be right here. I do the same thing I told you that I never would. I told you I'd change. Even when I knew I never could, I know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. I do the same thing.
เฮ้ย44 วิ
โอ้ยเมลมันเก่งนะเนี่ย
คุณครูสอนดี แต่คุณครูไม่ได้หนูเก่ง
ต่อไปพี่บอส
ดูตาเรา เย้ เล่นเสร็จแล้วทุกคน ตอนนี้ก็อาบน้ำเปลี่ยนชุดอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว แนะนำเลยว่าถ้ามาที่เนี่ยควรมาตั้งแต่เช้าเลยเนาะ
ใช่ค่ะต้องมาแต่เช้าแล้วก็เล่นให้มันถึงเย็นเลยจะได้คุ้ม
รู้เลยเป็นคนที่ไหนยังไง
ชอบค่ะต้องคุ้มเท่านั้น
คือจริงๆ ถ้ามาแบบช่วงบ่ายเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยเต็มที่เท่าไหร่ แนะนำมาตั้งแต่เช้าแล้วอยู่ถึงเย็น
ใช่
เพราะว่าที่นี่เนี่ยจริงๆเขามีหลายโซนมากๆ ไม่ว่าจะเป็นโซนที่ให้เราเล่น โซนที่ให้เรานั่งพัก
นั่งพักอาหารเครื่องดื่มแล้วก็เหมือนแบบมีโซนแบบทะเลจำลองมีคลื่นมีม้า
อาหารเครื่องดื่ม ทะเลจำลอง
ไปนอนดูหนัง
นั่ง นอนดูหนังในน้ำอะไรอย่างงี้ใครมีเวลาก็แวะมาได้ที่
ดูการ์ตูน
คือเราอยู่ตั้งแต่เช้าจนเนี่ยพระอาทิตย์ตกดินก็คือยังเล่นไม่หมดนะเอาจริงๆ
พัทยา เหนื่อยมาก
ใช่ต้องแบบว่าเผื่อเวลาต่อคิวนิดนึงช่วงนี้
เล่นไม่หมด ขนาดเรามาวันธรรมดา
ใช่ใช่
ก็ยังใช้เวลาแบบหนึ่งถ้ามาเสาร์อาทิตย์คนเยอะๆเนี่ยก็ไม่ต้องพูด
ไม่พูดดีกว่า
ไม่พูดดีกว่า
ใครเป็นคนแพ้นะกิจกรรม
เฮ้ย
เดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวไปดู
เสือหิวใครก็คนนั้นแหละค่ะ
อ่ะพอแล้วเดี๋ยวเราจะออกจากที่นี่แล้วเดี๋ยวก็เดินทางเข้าที่พักกันแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเที่ยวต่อตามมาดูกันว่าจะไปที่ไหนบ้างครับ
I wanna forget my bad days, all my bad days, and be okay, and be okay.
และคืนนี้เราก็มาพักกันที่ Arbor Hotel and Residence นะครับ ที่พักสวยสไตล์เกาหลี feel minimal มากๆนะฮะ ที่นี่ฮิตมากๆทุกคนถ่ายรูปลงโซเชียลได้แบบ cool ๆเหมือนอยู่เกาหลีเลย แถมมีคาเฟ่ให้นั่งชิลชมวิวพระอาทิตย์ตกบนดาดฟ้านะครับ มองไปไกลๆเนี่ยก็จะเห็นวิวเมืองพัทยาและก็ทะเลพัทยา มีโซนหาดทรายจำลองและ bean bag ให้เรานั่งชิลๆเหมือนพักผ่อนอยู่ชายหาดอีกด้วยนะครับผมชอบที่นี่มากๆ โซนสระว่ายน้ำเนี่ยก็เป็นไฮไลท์นะครับงานสถาปัตยกรรมโทนสีขาวก็สะดุดตามองมาจากมุมสูงเนี่ยสวยมากๆเลยครับ ทุกคนนะตอนนี้เราอยู่บนชั้นดาดฟ้าของโรงแรม Harbor ที่ที่แบบชิคมากๆ ที่เรานิยมมากันนะครับเพื่อมาชมพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็มาถ่ายรูปกันที่ดาดฟ้าของโรงแรมนี้เพราะว่ามีสถาปัตยกรรมที่ดีเขาแต่งสวยมาก ตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยข้างหลังผมครับคือทะเลพัทยาที่พระอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าครับ
And be okay, and be okay. Spend my spare change down at the arcade, and then I'll say I wanna forget my bad days, all my bad days, and be okay, and be okay. Spend my spare change down at the arcade.
ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ห้องอาหารชั้นที่ 23 นะครับเป็นชั้นเกือบบนสุดของโรงแรม Harbor บรรยากาศดีมาก
วันนี้คือแบบพี่บอสแบบจัดเต็มให้มากสนุกสุดๆ
สวนสนุกสนุกไหม
สนุกมากแบบว่าคือเล่นแล้วแบบอยากไปแบบสวนสนุกที่ญี่ปุ่นอะพี่บอสเมื่อไหร่จะพาหนูไปอะ
อยากไปถึงญี่ปุ่นเลยเหรอ
ใช่อยากไป
นี่เรามาพัทยาเองนะ
ก็พัทยาแล้วก็เอ้ยเผื่อพี่บอสจะมีใจพาไปญี่ปุ่น
ถ้าอยากไปไกลขนาดนั้นเนี่ยมันต้องเก็บตังค์เพื่อจะไปมันต้องออมเงินมี K Plus ไหม
โอ้ยใครๆเขาก็มีเปล่าพี่บอส
อ่ะเปิด K Plus มาเดี๋ยวจะบอกตอนนี้เนี่ยเขามี Wealth Plus ทุกคนเป็นตัวช่วยวางแผนการลงทุนหรือว่าการออมเงินให้กับเรานะตามเป้าหมายของเราเลยนี่เลยครับ Wealth Plus ที่จะช่วยวางแผนการลงทุนที่เหมาะกับเป้าหมายและระดับความเสี่ยงของเรา และยังคอยปรับสัดส่วนกองทุนให้ทุกๆ 3 เดือนอีกด้วย เพื่อให้เรามีแผนการลงทุนที่เข้ากับสถานการณ์ในช่วงนั้นๆ เพื่อลดความเสี่ยง แถมยังให้เราเลือกลงทุนรายเดือนอัตโนมัติได้ด้วยนะ ระบบเนี่ยก็จะตัดเงินลงทุนให้เราเองทุกเดือนเลย อันนี้ดีมากๆ เราจะได้รู้จักออมเงินก่อน แล้วค่อยเอามาใช้ ส่วนใครที่จะอยากเริ่มลงทุนก็เพียงแค่เปิด K Plus แล้วไปที่ Wealth Plus นะครับให้ Wealth Plus ช่วยวางแผนการลงทุนได้เลยเริ่มลงทุนครั้งแรกแค่ 1,000 บาท และเลือกลงทุนรายเดือนอัตโนมัติเริ่มแค่ 500 บาทต่อเดือน แต่ถ้าใครอยากจะลงเยอะกว่านี้ก็ได้นะครับ ตามสะดวกเลย
ง่ายมากๆเลย ถ้าอยากจะให้หนูได้ไปญี่ปุ่นไวๆก็แค่พี่บอสให้เงินหนูสัก4,000แล้วหนูไปลง
ว่าไง
นอนฝันไปนอนฝันคืนนี้
แบบนี้เลยเหรอแบบนี้ได้เลยเหรอ
ให้ไปนอนฝันเลยค่ะคืนนี้
ขอตัวกินแล้วก็ไปนอนก่อน
ขอไปกินก่อนนะคะ บ๊ายบาย
เราเดินทางมาที่ไทเกอร์พาร์คพัทยาครับสวนเสือแห่งเดียวในพัทยาที่มีน้องเสือน่ารักให้เราได้ถ่ายรูปแล้วก็เล่นได้อย่างใกล้ชิดแบบ Exclusive ที่สำคัญเนี่ยเข้าฟรีด้วย ข้างในนะเขาจะแบ่งออกเป็นโซนต่างๆ ไล่ไปตั้งแต่เสือตัวเด็กตัวน้อย เสือวัยรุ่นไซส์กลาง ไปจนถึงเสือรุ่นใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มเลย มาถึงเนี่ยเราก็จะได้นั่งรถซาฟารีแบบนี้เที่ยวรอบๆป่าจำลองนะเขามีอยู่ 3 โซน ตกราคาคนละ 299 บาท แต่ถ้าใครเนี่ยอยากเข้าไปเล่นกับน้องเสือแบบใกล้ชิด ไปจับไปลูบไปถ่ายรูปเนี่ยราคาเริ่มต้นเพียง 300 บาทต่อท่านครับ ตอนแรกที่เราเดินเข้ามา เราจะเห็นว่ามันมีบ่อน้ำแล้วก็มีโต๊ะที่เสือนอนอยู่ คือตรงเนี้ยเราสามารถเดินเข้ามาได้เลยทุกคนน้องเสือตรงนี้เลย คือตรงนี้ไม่มีกรงเลยนะ คือสามารถเดินเชื่อมกันถึงได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีพี่ staff เนี่ยคอยดูแลให้อยู่นะครับเขาก็แนะนำว่าวิธีเดียวกันคือเข้าไปหาน้องเนี่ยคือเข้าด้านหลังเนี่ยไปเข้าด้านหน้า ตัวใหญ่มากอะนี่อายุ10 เดือนเหรอครับ
ยังไม่1 ขวบเลย
คนนี่น้องเสืออายุ10 เดือนตัวแบบ180อะน้ำหนักน่าจะประมาณ100 กว่า
เตะนะเตะนะเตะนะมาสรุปภารกิจกันก่อน
โทษครับ ภารกิจเราคือใครที่แพ้เล่นเซิร์ฟอ่ะ
เมื่อวาน
จะโดนเสือหอมแก้มแต่ว่า
แต่ว่าเขาไม่ให้เข้าข้างหน้า
ที่ ไม่ได้ข้างหลังเพราะฉะนั้นก็
ก็คือหอมพุง
ไปหอมก้นเสือ
<laughs>
ยอมแพ้เลยเพราะว่าน้องน่ารักมาก
ไปเลยพี่หมูไปก่อนเลยพี่หมูไปก่อนเลย หอมแล้วหอมเลย โอ้น่ารัก
แต่ว่าน้องน่ารักขนาดนี้คนที่ชนะก็มาทำแบบนี้ได้
ได้เหมือนกันไม่
I wanna forget my bad days, all my bad days, and be okay, and be okay. Spend my spare change down at the arcade.
นี่เราเดินเล่นแล้วก็ดูน้องเสือเสร็จหมดแล้วทุกคนทำภารกิจเสร็จแล้วภารกิจแบบไม่ได้ยากเลยเพราะว่าน้องเสือน่ารักนะเราสามารถแบบเข้าไปถึงตัวน้องหอมน้องเล่นกับน้องได้แนะนำที่นี่นะฮะไทเกอร์พาร์คเป็นอีกหนึ่งที่ที่ว่าหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้ที่พัทยาเราสามารถมาเรียนรู้แบบน้องเสือในวัยต่างๆได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปกินข้าวหรือไปคาเฟ่นะ
หิวแล้ว กินข้าวแต่ว่ามี mission
เอาอีกยังไม่จบเหรอ mission อีกเหรอพี่หมุย
จะไม่ยอมเป็นคนแพ้
เอาเหรอ
ต้องมี mission อีกหนึ่ง
อะไรอีกอ่ะ
ไม่บอก
อ่ะเดี๋ยวไปดูกัน
ไปรอดูค่ะ
ไป
เตรียมเงินไว้เลยคนที่แพ้อะ
พูดเองเนี่ยเดี๋ยวก็เสียเองอ่ะ แล้วเราก็ warp มาที่ร้านอาหาร feel เหมือนอยู่ญี่ปุ่นครับร้านชิบูย่าพัทยาบรรยากาศเนี่ยเหมือนญี่ปุ่นสุดๆนอกเหนือจากบรรยากาศในร้านนะที่ตกแต่งให้เหมือนญี่ปุ่นแล้วนะครับเมนูอาหารทั้งร้านก็เป็นอาหารญี่ปุ่นทั้งหมดเลยนี่อยู่ที่ร้านชิบูย่านะฮะโอ้โห feel ญี่ปุ่นสุดๆเลย
นี่ดอกซากุระ
ยังไง mission พี่หมุยคืออะไร mission เราวันนี้
Mission เราก็คือแข่งกันถ่ายรูป รูปใครออกมา feel แบบไม่เหมือนญี่ปุ่นที่สุดคนนั้นแพ้ แล้วคนแพ้จะต้องเป็นคนเลี้ยงอาหารมื้อนี้
โอ้ยตายแล้ว
ให้คนมาโหวตว่าอันนี้เหมือนญี่ปุ่น
ไม่ต้องให้คนมาโหวตเลยนี่น้องพนักงานที่นี่เลยให้เขา
อ๋อให้พี่ๆเขาโหวตให้โอเคได้อ่ะเดี๋ยวไปทำภารกิจกันแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปสั่งอาหารด้วยเนาะเพราะว่าที่นี่มีทั้งอาหารแล้วก็มีทั้งเครื่องดื่มขนมก็มีหมดเลย
ของมันมี
นะ
ชนะแน่รอบเนี้ยไม่แพ้แน่นอน
เออเดี๋
คนแพ้ก็รู้เลยนะคะว่าเป็นใคร
คนที่รวยที่สุดก็คือคนที่แพ้
ยวดูเลย ไม่เดี๋ยวดูเลยไป
ไปเลย
มาสั่งอาหารมาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เราไปถ่ายรูปกันมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะเรียกพี่เขามาช่วยตัดสิน
เดี๋ยวเราจะ นี่นะ
คนแพ้เนี่ยเลี้ยงนะโอเคปะ
เดี๋ยวเรียก ได้อยู่แล
ได้เล้
วได้อยู่แล้วตัวเอง
ยได้เลยโอน
ตัวเองแหละ
ดูนะ
โถ
เรียกโถเรียกผู้ชายเออ
สามรูปเนี้ยให้รูปไหนชนะรูปไหนที่ดูแล้วแบบอุ้ยญี่ปุ่น
โหลที่สุด
ดูแล้วแบบอุ้ยเหมือนอยู่ญี่ปุ่นอันดับหนึ่งก่อนอันไหน
ให้อันดับเป็นอันดับหนึ่ง
เห็นปะ อันดับหนึ่งของพี่
เหลืออีกสองแล้ว
อันดับหนึ่งของพี่คือชัดมากอยู่แล้วมาเลยลองกัน
โอ้ย
คราวนี้เหลือภาพนี้นะกับภาพนี้เลือกดีๆภาพนี้เลือกดีๆ
พี่เขาเลือกอย่าไปกดดันเขาดิ
อันไหน
อันแรกที่สองไอ้เมลคือคนสุดท้าย
เสียใจร้องไห้
อันนี้คือคนที่สามนะคะทุกคน
โอเค
โอเคขอบคุณนะคะ โอเคเราได้แล้วนะคะเอาเปิดเคพาร์ทค่ะ ได้กินฟรีได้กินฟรีได้กินฟรี
ไปละค่ะ
ไปละเราจ่ายด้วย K Plus ใช่ไหมน้องสาว
ใช่ค่ะเคพัทที่ใครๆก็ใช้กัน
เดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นสังคมไร้เงินสดแล้วนะครับอย่างตัวผมเองเนี่ยก็ไม่ค่อยได้พกเงินสดแล้วปัจจุบันนะก็จะใช้เนี่ยแหละทำการจ่ายเงินผ่านมือถือทั้งหมดเลยสะดวกสบายด้วยการใช้ K Plus สแกน QR Code ใช้จ่ายผ่านร้านค้าต่างๆได้ทั่วประเทศและที่มันว้าวกว่านั้นนะครับคือเราสามารถใช้ K Plus สแกนจ่ายในต่างประเทศได้กว่า 40 ประเทศและภูมิภาคทั่วโลกแค่มองหาร้านค้าที่มีสัญลักษณ์ Union Pay ก็สแกนได้เลยง่ายๆนะมีจุดรับสแกนกว่า 30 ล้านร้านค้าทีนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องแลกเงินสดไปเยอะๆแล้วได้เรทแลกเปลี่ยนที่ดีอีกไม่มียอดขั้นต่ำในการใช้งานและฟรีค่าธรรมเนียมอีกด้วยครับ ทุกคนมาพัทยาทั้งทีจะพลาดไม่ได้เลยคือเราต้องมาชายหาดพัทยา ตอนนี้คลีนมากเลยนะถ้ามาพัทยาก็อย่าลืมแวะมาชายหาดพัทยาด้วยนะทริปนี้ก็บอกได้เลยว่าเที่ยวแบบเต็มนะไปทั้งสวนน้ำไปทั้งสวนเสือแล้วก็ได้มากินข้าวอร่อยๆอีกนะฮะแล้วก็สะดวกสบายมากเพราะว่าเราใช้จ่ายด้วย K Plus นอกเหนือจากช่วยเรื่องของการลงทุน Wealth Plus แล้วนะครับ จริงๆเขามีฟังก์ชันอื่นๆเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายออนไลน์ผ่าน QR Code หรือว่าใช้จ่ายต่างประเทศนะครับกับร้านที่มีสัญลักษณ์ Union Pay หรือว่าจะสามารถเปิดบัญชี K e-Saving ก็ได้อันนี้เป็นบัญชีที่ได้ดอกเบี้ยมากกว่าปกตินะอันนี้ผมใช้อยู่
ใช้จริงเลยใช่ไหม
ใช้จริง แล้วก็ยังสามารถขอสินเชื่อได้อีกด้วยนะฮะบอกเลยว่า K Plus เนี่ยประโยชน์เยอะมาก สมกับที่เขาบอกว่า K Plus ดีสารพัดเย้ ไปละคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบายทุกคน ขอไปดูพระอาทิตย์ตกดินก่อน บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย